อ่าไม่ค่อยอยากเล่นแทงเลยอ่ะก็ได้
เฮีย ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยเนี่ย
เหี้ย
<laughs> Kratos Kratos เปิดให้ได้ไหนไป แล้วหมดพลังงานสปาร์ตา <laughs> พุ่งเข้าไปต่อย
อ๋อแล้วแล้ว
ไม่อะตอนตอนเขาไม่สนใจ
แล้วเล่น rank open เหรอตอนเนี้ย
อะไรเอาเพชรไง
ไอ้เราเล่นแรงโอเค
อายะ
ถ้าถ้าไม่รอดเดี๋ยวพิมพ์เปลี่ยนเป็นซับ
<laughs> ได้เลยลองรัก แล้วเราก็ไม่รอดไปด้วยกัน
เหมือน Kratos ไหมหมี
แหม
ฝั่งนู้นไม่แทงสองอ่ะฝั่งนู้นไม่แทงสองอ่ะ
พ่อท่านพ่อเราจะไปลอกล่าเทพกัน
โอ้ ฝั่งนู้น
เหมือนกูบอกแล้วโคตรเหมือน
อ่า โอ้เอ้าทำไมไอ้เหี้ยมันคือบั๊ก อ๋อไอ้จอมันดำอ่ะเอ้ากูเลือกตัวไม่ได้
อะไร
เอ้า เดี๋ยว อ๋อได้แล้ว ไอ้เหี้ยตะกี้เลือกตัวไม่ได้เลือกตัวแล้วจอมืดไปเลย
โอ้ย เป็นตะละ
โอ้แล้วอยู่ไดมอนด์ไอ้เหี้ยเอ้ยลืมไปเลย สัตว์แล้วเล่นมาแบบนี้ ตายละ
เปลี่ยนตัวดิ
ไม่เป็นไร
โอ้
มันมีซับสองนะ เอ้ยไม่ใช่แทงสอง
อ๋อ <laughs> แทงสองไอ้เหี้ย
มานี่จ้า มาปะทะชิงชาปะทะชิงชาเอามาเอามาเอามาขวาขวาขวาแค่
ไอ้แบบเล่นดูไหม
อืม
อ่าไม่ค่อยอยากเล่นแทงเลยอ่ะก็ได้
เฮีย ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยเนี่ย
เหี้ย
<laughs> Kratos Kratos เปิดให้ได้ไหนไป แล้วหมดพลังงานสปาร์ตา <laughs> พุ่งเข้าไปต่อย
สุ่มติ้มสุ่มตั้มอ่ะ
เฮ้ยรถท้องขวา ทำไมรถท้องมันดูมึนๆวะไอ้เหี้ย
โอ้ยพี
เรามุดเข้ามาเพื่อนตอนเนี้ย
่ ชิบหายแล้วเราเราจะตายของจริงแล้วยังเจ็บปอดมาก
เอ้ยกูอ่ะ
โควิดเปล่าตรวจยัง
ที่ตรวจโควิดเขาพังไง
ไม่ไหว
ไอ้
ถ้ายังไม่
ไอ้เหี้ย
ถ้ายังไม่ตรวจก็มาซื้อที่ร้าน
ใช่
<laughs>
ไอ้เหี้ยเจ็บปวดเจ็บปอดมากเลยมันแบบทรมานอ่ะ
เจ็บปอด
คือคือคือทั้งไอทั้งแบบทั้งทั้งจามไปเกนี่คือแบบอ้า
เราจริงจังไหมเพื่อนเราจริงจังไหมเนี่ยเราจะจริงจังกันเนี่ย เราจริงจังแล้ว
จริงจัง ตอนนี้จริงจังแล้วแต่มีคนติดเล่นยุบทีมเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่เขาไม่จริงจังเลยเขารู้สึกแปลกๆเดี๋ยว
เพื่อนโดนลุม ลุมซึ้ง
ช่วยอยู่เนี่ย
เหี้ย
บอกแล้ว สวยได้เลยนั่น
แทงมันอยู่นี่สองคนอ่ะเพื่อสบายสบายชิว
ตาย มามาดีๆแล้วดีๆแล้ว กูเว้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
มันอยู่ในมุมไหม ฮอกสีหิวเปล่าวะฮอกทีเดียวโอเค
ไปโดนดูดช่วยด้วยโดนดูด
เจ็บคอเลยครับวันนี้แม่ง โอ้ย พี่พี่เอ้ยไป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  กด
ไป
เอ้ยกันอะไรอย่างเลยเฮ้ย พอมีเลย ลิงมานะลิงมาลิงมาลิงเจ็บลิงโดดไปแล้วลิงโดดไปแล้วเพื่อน ตาย
โอ้ยา
อ้าว เฮ้ยเหี้ย
Kratos อายุมากแล้วไม่นะ อากาศมันหนาวอ่ะ
เคโทสปล่อยพลังไอ้เหี้ยช่วงนี้ Kratos ปล่อยพลังบ่อยวะ
โอ้เจ็บเจ็บอ่ะเจ็บมาก
นั่นอาวุธใหม่นายเหรอเคโทสดาบซามูไร
เหี้ยภูมิ เราคนป่วยมาซ้อมแข่งเออแฟนรู้สึกผิดวะเนี่ย
ขวานกับดาบนายไปไหน
เขาเล่นได้เขาเล่นได้
โอ้อ้าว กูยังชอบเลย
เฮ้ยมันมีอันติ
เหี้ยเอามัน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 
โอ้ยไม่ได้แล้วโทษ
มันเอามัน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 
อะไรกูเนี่ยเดี๋ยว โอ้พระเจ้าเปิดสปาร์ตาเลด
อ่า
นักรบสปาร์ตา
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
God of War ภาคใหม่
เหี้ยเคโทสได้มันเคโทส
จิตวิญญาณแห่งสปาร์ตา ผีแห่งสปาร์ตานี่มันหลายฉายาอีก
ไอ้เหี้ย ชายผู้ฆ่าล้างอาณาจักรเอ้ย
นะไอเนี่ยเทพกรีกทั้งหมด
เทพกรีกทั้งหมด
นี่นายฆ่าสุดเยอะ
ตอนนี้นั่งป่วย
เนี่ยโดนสุดช็อตไฟฟ้าเยอะก็เป็นอย่างนี้
ไอ้เหี้ยตอนแรกโดนตอนแรกโดนหลอกเว้ย
โดนหลอกฆ่าลูกเมีย
ให้ไปทำสงครามในหมู่บ้านที่ลูกเมียอยู่ไอ้เหี้ย
เออ
สภาพแค้นจัดไงแค้นจัด
หลังจากนั้นก็ฆ่าเนี่ยเทพมาแล้วแอลิสเทพสงคราม
ต้องต้องแล้วก็ไปเป็นเบสพระเจ้ามาก่อน
เทพ God of War
พอเป็นเบสจนเบื่อแล้วก็ก็เลยฆ่า
แล้วก็ฆ่าฆ่าฆ่าแม่ง
ก็ฆ่า
ฆ่าติดก็ย้ายไปนี่เทพนอตต่ออีกไอ้เหี้ยต่อมาก็ชิบหายแล้วตายทีละตัวเลยทีนี้
รันวงการนอต
ไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย
แม่งฆ่าเทพเยอะชิบหายไอ้เหี้ย
บอย
โวย
แล้วภาคแรกมันผู้พัฒนามันบอกว่ายังคิดชื่อไม่ออกก็เลยใส่บอทก่อน
ชื่อไม่ออกก็เลยใส่บอยไป
โคตรเหี้ย
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ โคตรปั่นระวังโดนหอกนะ
โอ้ย
อัดละก่อนบ๊ายบาย
นั่นไง ไม่โดนหอกแต่โดนไอ้นี่ เจโทน
เนาะ แล้วพี่พี่เจอน้องในสภาพที่แบบ
เอ้ยไผ่ ไอ้เหี้ย เกือบแล้วกูดึงมาได้เมื่อกี้เกือบเอ้ยเดี๋ยวพี่ยิงไง เฮ้ย เว้ยตาตกเลย
โอคาฟาร่าเอง
กูกำลังจะยิงหัวมันล่าเลยไอ้เหี้ย ตกไอ้เหี้ย ได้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 แก้แค้น
กำลังไปกำลังไปซับตายคู่ซับตายคู่กำลังไป
เฮ้ย ตายคู่สับตายคู่
ซับตายคู่
อะไรวะ
ไปอ้าวเหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยงง
โดนยิงกลางอากาศเลย
เฮ้ยโอ้โหโทษ เออ ฟาร่าฟาร่า ได้ป่ะไผ่
เดี๋ยวพิวฆ่าฟาร่าเองพิวพิวฟาร่าเองอ้าว
ตายแล้ว
แย่จังเลยนะ
กูฝึกเอมหนูมามากกว่าพันปีนะเว้ย
เหรอ
อยู่
ใครจะสู้จิตวิญญาณสปาร์ตากู น้องกูเนี่ยมันเป็นยอดจริงๆ Kratos ผู้มาพร้อมดาบซามูไร บุกดินแดนญี่ปุ่น
โคตรเหี้ยเลยแต่ละอย่าง
บุกดินแดนญี่ปุ่น
พี่เราไม่มีสมาธิเลยเลยพี่โอ้ โอ้
อยากโอนนี้ก็สู้ไม่ได้ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
โอ้
สปาร์ตาวีเอสโอนี่
มือสั่นเลย ไอ้เหี้ยมือสั่นมากเลยโอ้ยครับ
คิริโกะมาโอ้ย
จิตวิญญาณสปา
Ghost of Sparta
เอ้า
เหี้ยจิตวิญญาณสปาร์ตากูตาย
เฮ้ยเดี๋ยวดึงตกเองไม่ต้องเดี๋ยวดึงออกตก เออตกแล้ว
เอากูจะต้องเองเดี๋ยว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 
เอามึงตกไง skin เกจิโคนไฮตัวขาวไอ้เหี้ย
จิตวิญญาณสปาร์
เอ้า
โอ้ยจะอ้วก
ตา
<laughs>
จิตวิญญาณสปาร์ตา
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
จิตวิญญาณสปาร์ตา
Kratos กูทรมานชิบหายเลยตอนนี้ไอ้เหี้ยเราหัวเราะไอ้สัส โคตรเหี้ย
เราเรามีความสุขกับความทุกข์ผู้อื่นอะ
เฮ้ยฟาร่าเจ็บมาก เฮ้ยพลอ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 ย เฮ้ย
ไป
นี่ใครวะไอ้เหี้ยโอทิสามต้องเป็นตัวอะไรวะ
ดวงกวาง
อ๋อ อ๋อ
ตายตายอยู่ตายอยู่ตายอยู่
อ๋อ
ตกอีกแล้ว
เออ
อนาคตพยายามจริง ดูแล้วมันก็หมด เหี้ยขัดชาไอ้สันไม่ขัดชาจัดอะขัดชาหมุน
คอมเรียกว่าคอม
กูฆ่าบอยแล้วเพื่อน
เอา
จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ชิมาดะเว้ย
อาเทียน
อาจจะเป็นโลกิ
โลกี้ เฮ้ยมีตัวเข้ามาอยู่ไหนวะ นี่เสียง อยู่ไหนวะ
โอ้ยเหี้ยตาย
เอ้า กูยังชอบเลย เฮ้ย กูรู้แล้ว นี่มันเฟรย่านี่มอยล่าไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยอะไรเมอร์ซี่อะไอ้แม่มดอะไอ้ไผ่เฟรย่า
ก็มอยล่าเหมาะกว่านะ
ไอ้แต่ตรงมันให้ได้เหมือนกันไอ้ยังกูดึงมาตกเขาเหี้ยเลย
หรือพี่ต้องสะบัดเมาส์คะ
โอ้โหมือเป็นอะไรวะเนี่ย มือเป็นอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยมืออยู่กับที่เลย มันปั่นไหวขนาดไหนวะไอ้เหี้ย ปั่นไหวจัดไอ้สัตว์
เอ้ยกูได้ rank Open ใหม่แล้ว
ได้เลย
โอ้ผิดหวังว่ะ plat ห้า
ก็ดีอะ
กูคิดว่าจะขึ้น Grandmaster หก
โอ้โหหกไอ้เหี้ย